เอ็นโซ่ มาเรสก้า กุนซือของเชลซียอมรับว่าทีมของเขาสมควรชนะในเกม premier league ที่บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซที่สนามเซลเฮิร์สพาร์คเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เชลซียังอยู่ในฟอร์มที่ไม่สู้ดีนักหลังทำได้เพียงเสมอกับคริสตัลพาเลซ1-1ที่สนามเซลเฮิร์สพาร์คแม้จะได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกมจากโคพาเมอร์ในนาทีที่ 14 จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงท้ายเกมในนาทีที่ 82 ชองฟิลิปมาเตต้าตีเสมอให้เจ้าบ้านได้สำเร็จและส่งผลให้ทีมสิงโตน้ำเงินครามครับไม่ชนะในลีกติดต่อกันเป็นนัดที่ 4 โดยบทสัมภาษณ์ของมาเรสก้านั้นกล่าวว่า 2-3 สัปดาห์ก่อนเราคุยถึงการลุ้นแชมป์เรารู้ว่านิวคาสเซิลและแอสตันวิลล่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่สำหรับผมสิ่งสำคัญไม่ใช่อันดับในตารางคะแนนแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถพัฒนาได้มากแค่ไหนเราทำได้ดีพอที่จะชนะในเกมนี้ทั้งในครึ่งแรกและครึ่งหลังเราสร้างโอกาสได้มากพอที่จะเป็นผู้ชนะแต่เราจำเป็นต้องเด็ดขาดกว่านี้โชคร้ายในท้ายที่สุดเรากลับเสียประตู แต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าเราดีพอที่จะชนะเกมนี้ สำหรับผมนักเตะทุกคนเล่นได้ดีในวันนี้แต่หากให้ผมตัดสินใครสักคนจอร์จ อาเชมปงคือคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด เขามีศักยภาพที่จะเป็นนักเตะชั้นยอดสำหรับสโมสรนี้ได้ แม้ว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะซื้อขายใครในตลาดเดือนมกราคมแต่เรารู้ดีว่าจอร์จยอดเยี่ยมพอที่จะช่วยทีมได้ในตอนนี้นี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนที่เรามีเวลา1สัปดาห์เต็มๆในการทำงาน เราจะใช้โอกาสนี้เพื่อเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับเกม FA คัพในสุดสัปดาห์หน้า และต่อด้วยเกม premier league เรารู้ว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญและเราต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับกองหน้าบางครั้งเขาก็ยิงได้จากทุกโอกาสแต่บางครั้งพวกเขาก็ยิงไม่ได้เลยเขามีโอกาสที่ดีอยู่ 2-3 ครั้งในวันนี้แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้หวังว่าครั้งหน้าเขาจะมีโชคมากกว่านี้และสามารถช่วยทีมได้ในแบบที่เราต้องการ